ครับ สวัสดีครับ เมิร์ฟสี่คูณสี่นะครับ ศูนย์ติดตั้งช่วงล่างเพื่อความนุ่มนวลบนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดนะครับ PAJERO Sport นะครับสำหรับท่านที่ใช้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ แก้อาการสะเทือนอาการโคลงๆโยนๆนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะครับ วันนี้เรามีชุดช่วงล่างของ OZY ที่จะแนะนำนะครับ คันนี้นะครับติดตั้งโช้คอัพ OZY Monotube แบบ sub-tank ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับคู่สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ นี่คือชุดช่วงล่างของ OZY นะครับที่รับประกันยาวนานครับ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ หมดรับประกันซ่อมเป็นอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกันว่าโช้คอัพ OZY เนี่ยเป็นยังไงนะครับโช้คอัพ OZY นะครับเป็นโช้คแบบแก๊สผสมน้ำมันเป็นโช้คแบบ monotube นะครับคำว่าโช้คอัพ monotube คือโช้คแบบกระบอกเดี่ยวๆนะครับ เป็นลูกสูบเลยนะครับงั้นก็คือพื้นที่ทำงานของลูกสูบของตัวโช้คอัพ OZY จะเยอะนะครับ เป็นกระบอกเดี่ยวแล้วก็เป็นลูกสูบนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดกระบอก สอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแบบ sub-tank นะครับ แยกห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือห้องแก๊สนะฮะ ห้องน้ำมันนะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออมาวางเฉยๆดู
อ่ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับคือเป็นสาย sub-tank นะคือโช้คอัพด้านหน้านะครับ โช้คอัพ sub-tank มีข้อดีก็คือห้องแก๊สห้องน้ำมันแยกนะครับทำให้พื้นที่ทำงานของกระบอกลูกสูบเยอะนะครับเราสามารถเซตค่า rebound ค่า compress ได้เยอะเติมแก๊สเติมน้ำมันได้เยอะนะครับ ชิมวาล์วได้เยอะขึ้นกว่าโช้คที่เป็นแบบ twin อ่าเป็น monotube แบบไม่ใช่ sub-tank นะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างเนียนนุ่มหนึบนิ่งนะครับ นอกจากนี้นะครับชุดช่วงล่างของ OZY นะครับยังปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับปุ่มปรับอยู่ด้านบนนะครับหมุนง่ายๆนะครับเอื้อมมือหมุนเจ้าของรถสามารถปรับแต่งเองได้ครับไม่ต้องยกแม่ลมแม่แรงอะไรนะครับหมุนปรับแต่งได้แบบตามใจชอบเลยนะครับ ช่วงล่าง OZY ครับจะให้บูชมาเป็นยูริเทนครับ นี่คือบูชนะครับหูโช้คบนให้ยูริเทนบาร์รับ strut ก็เป็นยูริเทนนะครับยูริเทนดีก็คือช่วยนะฮะ support นะครับแรงกระแทกได้อีกนะครับก็ทำให้ช่วงล่างนุ่มนวลนะฮะเนียนขึ้นนะครับนี่คือบูชหูโช้คด้านบนจะเป็นยูริเทนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นบูชยูริเทนหมดเลยนะครับ อันนี้คือโช้คอัพด้านหน้าของ OZY นะครับปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับแบบ sub-tank โช้คอัพหลังก็เช่นกันนะครับตัวนี้ก็ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ นี่คือปุ่มปรับนุ่ม ยี่สิบสี่ ระดับนะฮะชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบนะครับเป็นกระบอกแบบ sub-tank piggyback ฮะกระบอกมัดเป็นคู่กันเลยนะฮะนี่คือโช้คอัพ OZY นะครับแยกห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คแบบมีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ ทันทีที่สปริงดีดตัวนะครับโช้ค OZY จะเพิ่มแรงหน่วงตาม แรงหน่วงก็จะทำงานสัมพันธ์กับการดีดของคอยสปริงนะครับ เพราะว่าหน้าที่โช้คก็คือควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับ สปริงก็จะดีดตามจังหวะที่ว่าล้อยางสัมผัสพื้นผิวถนนนะครับขรุขระมากก็ดีดมากขรุขระน้อยก็ดีดน้อยโช้คอัพทำหน้าที่ช่วย support นะครับโช้คอัพ OZY ขนาดกระบอกใหญ่นะครับ พื้นที่ทำงานเยอะก็สามารถซับแรงดีดได้ดีนะครับ นอกจากนี้ก็ปรับนุ่มได้แบบตามใจชอบ นี่คือคุณสมบัติของตัวโช้คอัพ OZY Monotube นะครับ ที่รับประกันยาวนาน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะครับ ยังไม่มีใครกล้ารับประกันยาวนานนะครับ ตอนนี้นะครับในท้องตลาดนะฮะ หมดรับประกันซ่อมเป็นอะไรได้ สามารถใช้ได้ตลอดชีพนะครับ สปริง OZY นะครับออกแบบมาจะมีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้าครับ สามารถสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ เวลากดเนี่ยมันจะอยู่ตั้งแต่ขดบนถึงขดล่างสังเกตเนี่ยนะครับ นี่คือลักษณะคุณสมบัติของสปริง OZY นะครับ ขดจะถี่กว่าของเดิมของเดิมขดจะห่างนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างโคลงโยนนะครับ ตัว OZY สามารถช่วยทำให้ช่วงล่างเนียนนุ่มหนึบนิ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าชุดช่วงล่าง OZY Full Set ตัวนะฮะโช้ค Subtank ปรับ ยี่สิบสี่ ระดับพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ จะทำการติดตั้งในรถ PAJERO Sport คันนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมครับ ครับตอนนี้ด้านหน้านะครับ PAJERO Sport เราทำการประกอบโช้คอัพ OZY Monotube Subtank ปรับนุ่มยี่สิบสี่ระดับพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ นี่คือตัวโช้คอัพนะครับปุ่มปรับจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนสามารถเลือกแบบตามใจชอบนะครับ ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ บูชก็ให้เป็นยูริเทนมานะครับ บนล่างนะครับ นี่คือสาย sub tank นะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็เริ่มประกอบนะครับ พร้อมที่จะติดตั้งในรถ PAJERO Sport คันนี้นะครับ นึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมนะครับเมื่อสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด นะครับ เรามีคลิปรีวิวผลหลังการติดตั้งมายืนยันท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ นี่คือ New PAJERO Sport นะครับ ติดตั้งชุดช่วงล่าง OZY นะครับโช้ค OZY Monotube Subtank แบบปรับนุ่ม ยี่สิบสี่ ระดับพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ คุณสมบัติของตัวโช้คอัพ OZY อย่างที่ผมบอกนะครับ มีระบบวาล์วแปรผันตามสภาพถนนนะครับ คอยควบคุมให้สปริงเพิ่มแรงดีดนะครับโช้คอัพเป็นแบบ monotube เป็นแบบ sub tank นะครับ พื้นที่ทำงานของลูกสูบจะมีเยอะนะครับ สามารถซับแรงดีดได้ดีนะครับเพราะแยกห้องแก๊สห้องน้ำมันเป็นแบบ sub tank นะครับ ปุ่มปรับจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ นะเราเอื้อมมือหมุนได้เลยนะครับ สปริงของ OZY ก็อย่างที่บอกนะครับ ออกแบบมาเป็นเน้นแบบรถนั่งแบบครอบครัวนะครับ มีความหยุ่นตัวสูงกระจายแรงดีดได้ช้า สามารถสร้างความเนียนนุ่มในการนั่งโดยสารนะครับ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ครับ ควบคุมพวงมาลัยรถได้ดีนะครับ นี่คือชุดช่วงล่าง OZY นะครับ ที่เราทำการติดตั้งในรถตัว New PAJERO Sport นะครับ โช้คอัพ OZY แบบ sub tank monotube นะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ กลับมาดูด้านหลัง New PAJERO Sport นะครับ เราจะทำการติดตั้งนะครับ ชุดช่วงล่างของ OZY นะครับ ประกอบไปด้วยโช้คอัพ OZY Mono tube Subtank ปรับนุ่มนวดยี่สิบสี่ระดับพร้อมกับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ทีมช่างก็เริ่มลงมือประกอบนะครับ สปริงนุ่มๆของ OZY อยู่นะครับ พร้อมกับตัวโช้คอัพ Subtank แบบปรับนุ่มนวดยี่สิบสี่ระดับนะครับ นี่คือตัวโช้คอัพ OZY Subtank นะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ในรถ New PAJERO Sport นะครับผม ปุ่มปรับจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับ เราเลือกได้แบบตามใจชอบนะครับ ปรับนุ่มทั้งหมดยี่สิบสี่ระดับ นี่คือปุ่มปรับนะฮะ ตั้งคู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ นี่คือ New PAJERO Sport นะครับ ที่มาอัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ที่ เมิร์สี่คูณสี่นะครับ โช้คอัพ OZY นะครับ เป็นโช้คแบบ Subtank นะครับ กระบอก สอง กระบอกนะครับทำให้พื้นที่ทำงานของลูกสูบมีเยอะนะครับ สามารถเซตค่าแก๊สค่าน้ำมันค่า rebound ค่า compress ได้เยอะนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังได้สปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ ที่ออกแบบมาเน้นเป็นรถนั่งเนียนนุ่มกระจายแรงดีดได้ช้า สามารถสร้างความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารนะครับ ลดอาการเหวี่ยงอาการโคลงลดอาการกระแทกนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ ชอบนุ่มหนึบแบบไหนนะครับโช้ค OZY สามารถปรับเลือกได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับเจ้าของสามารถปรับแต่งเองได้ตามใจชอบนะครับ นี่คือตัวชุดช่วงล่างของ OZY ยกชุดนะครับโช้คหน้าหลัง OZY Subtank ปรับนุ่มทั้งหมด ยี่สิบสี่ ระดับนะครับ คู่กับสปริงนุ่มๆของ OZY นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่าหลังจากการติดตั้งนะครับ ช่วงล่างของ OZY ในรถ New PAJERO Sport นะครับ ที่เมิร์สี่คูณสี่ผลออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับเมิร์สี่คูณสี่นะครับ ตอนนี้ผมพา PAJERO Sport ลงวิ่งทดสอบนี่ในฝาท่อ อือฮึ โอเค ครับ PAJERO Sport นะครับ วันนี้อัปเกรดช่วงล่างใหม่นะครับ ที่เมิร์สี่คูณสี่นะครับ อ่าด้วยโช้คอัพ OZY แบบ Subtank นะครับ แล้วก็สปริงของ OZY นะครับ เดี๋ยวมาฟังความรู้สึกว่าก่อนหน้าที่ทำการติดตั้งนะครับ อ่า กับหลังติดตั้งเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ก่อนหน้าที่ที่จะมาติดตั้งใน PAJERO Sport เนี่ยครับ มันมีความรู้สึกเป็นยังไงครับช่วง
มันมีความรู้สึกมันแข็งแข็งกระด้างครับแข็งแข็งกระด้างแล้วก็
อืม
มัน มันจะขึ้นมาที่พวงพวงมาลัยด้วยเวลาใช้ความเร็วอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วก็พอ พอเปลี่ยนมาปุ๊บ มันวิ่งได้เรียบขึ้นแล้วก็มัน
อือฮึ
smooth ขึ้นนะครับ
smooth ขึ้น
ไม่มันจะอาการที่เราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยเลี้ยวโค้งหรือยูเทิร์นหรืออะไรเงี้ยมันง่ายมาก ครับ
คือคือมันได้สมรรถนะขับขี่มั่นใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับมัน firm ขึ้น
มัน firm ขึ้น
อ่า
เมื่อกี้เราลองวิ่งไวหน่อยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
ครับ
แต่ว่าคือลอง test บนทางด่วนอะไรต่างๆขับไวๆเนี่ย
ครับ ครับผม
คือเหยียบร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกเนี่ยเมื่อกี้มีความรู้สึกว่าเป็นไงขับขี่เป็นไงฮะ
ครับ มัน มันมันนิ่งมันยังนิ่งอยู่เลยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
อ่าฮะ
มัน วิ่งได้ดีมากครับ
ดีมาก
ครับ
ก็คืออาการส่ายการโคลงนี่คือมันมันไม่มีแล้วนะฮะ
ไม่มีไม่มีแล้วครับ
คือขับแล้วคือมั่นใจ
ครับ
แต่ว่าไอ้ความหนึบเนี่ยมันได้หนึบแต่มันไม่กระด้างใช่ไหมครับ เวลาขับขี่อาการสะเทือนอะไรต่างๆนี่ลดลงไหม
ใช่ใช่ใช่มันลดลงลดลงครับ
พวกรอยต่ออะไรพวกเนี้ย
ครับ
ก็คือ
ลดลงครับ
เสียงเสียงกระแทกมันเบาขึ้นไหมครับผม
เบาขึ้นเสียงกระแทกมันเบาขึ้น
อ่า
มันมันเหมือนลดลงไปเยอะมากเลยแหละ
อือฮึ
ครับ
เพราะของเดิมนี่เวลาเจอตะเข็บ
จาก ของเดิมนี้แบบเสียงดังชัดเจนเลย
เผลอๆส่ง
ขึ้นมาส่งมาในห้องนี่แหละ
ส่งมาหมดเลยใช่ไหมพวกพวงมาลัยนี่คือสังเกตได้เลยว่ามันตึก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 เลย
ครับ ใช่ใช่ครับ
แต่อันนี้มันตึกตึกจริงแต่มันอยู่ข้างล่าง
ใช่มันอยู่ข้างล่างมันจะไม่มันไม่มันไม่ขึ้นมา
มันมันมันไม่ไม่ไม่ส่งโดยสาร เพราะว่าคือเพราะว่าอย่างเงี้ยฝาท่ออย่างเงี้ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันก็ต้องกระแทกอยู่แล้วถูกไหมฮะแต่ว่าคือกระแทกคือมันอยู่ข้างล่างมันไม่ไม่ส่งมาหาตัวตัวเรา
ครับ ครับ ใช่ มันมันจะมันจะนุ่มมันจะ smooth ขึ้นอ่ะพูดง่ายครับ
อ่า คือมันหนึบหนับขึ้น
เรารู้สึกอะครับอ่า
รู้สึกแตกต่างเลย
ใช่อย่างของเก่าเนี่ยมันสะท้านมันดีดมันอะไรเยอะแยะเลย
อ่า อ่าฮะเพราะว่าของเก่าเนี่ยก็คือมันจะส่งมาแรงนะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็คือของเก่าคือใส่ของยี่ห้ออื่นมาแหละ เราไม่ไม่พูดถึงยี่ห้อแหละนะฮะ
ครับครับครับ
แต่ว่าคือเรามาแก้ไขให้มันดีขึ้น โดยการติดตั้งของ
ใช่ครับ
OZY ไปถือว่า สิ่งที่สัมผัสที่เราลองผิดลองถูกมาหลาย ๆ ตัวนะเออมาเรามาใส่ตัวนี้นะครับ อาจจะราคาสูงนิดนึง
ครับ
ถือว่าจบไหมครับ
จบครับจบ
จบรู้สึกว่าเราเป็นคนขับรถไวด้วยเนาะครับ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ว่าใช้ตัวนี้ก็คือมันมันได้ทั้งสมรรถนะแล้วก็ความนุ่มที่ที่เราเราต้องการนะครับ
ครับคือมันช้าก็ได้
ครับ
เร็วก็ก็ก็ดีไม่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 นั่นไม่ไม่
อ่าฮะ
ครับ
ครับเพราะว่าเราขับทางไกลบ่อย ถือว่าเน้นสมรรถนะเป็นหลัก
ครับผม
แล้วก็ใครที่ใช้ปาเจโร่อยู่ก็รู้ว่าขับไวๆมันไม่ค่อยมั่นใจมันโยนโยนโคลงๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็เวลาเจอพวกถนนถนนตะปุ่มตะปำเนี่ยมันกระแทกแรงหน่อยนึงเสียงกระแทกมายังห้องโดยสาร
ครับ
แต่นี่มันก็คือแตกต่างจากของเดิมเยอะนะฮะ
ครับ ครับผม
โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับเสียงรีวิวนะครับ
ครับ
ก็ ตัวนี้นะครับเราติดตั้งไปนะครับ ลองวิ่งทดสอบก็อย่างที่บอกนะครับ เจ้าของรถบอกว่าโอเคนะครับว่านุ่มขึ้นหนึบขึ้นนะครับ นั่งสบายขึ้นนะครับ ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ ใครที่ใช้ PAJERO Sport มารุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ อยากอัปเกรดช่วงล่างให้หนึบนิ่ง ลดอาการโคลงการโยนนะครับ นั่งให้สบายขึ้นนะครับ เพิ่มสมรรถนะนะครับ ก็ลองดูคลิปรีวิวนะครับ ผลงานของทางร้านเมื่อสี่คูณสี่นะครับ ลองไปดูย้อนหลังได้นะครับว่าชุดช่วงล่างของ OZY ไม่ว่าจะเป็นตัวแบบปรับ ยี่สิบสี่ ระดับ หรือว่าตัวที่แบบ sub tank ที่เราใส่คันนี้นะครับ เป็นยังไงนะครับ ก็ลองดูครับท่านจะได้มั่นใจไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับนึกถึงช่วงล่างนุ่มๆก็อย่าลืมครับเมื่อสี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่เจ็ดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ